สวัสดีแม่เอาบางบนกรุ๊ปกรุ๊ปเคลียร์จ้าไงเจียบเรียละอไงเจียบเรียเบอร์ขวัญก็วันมาเบอร์เรียนตามปกติด้วยจ้า ไงในก็จะสปอร์ตละละอด้วยจ้าบอยแม่แม่บางบางด้วยจ้าบานช่วยมือเด้อ จ้าสวัสดีพี่ๆแม่ๆและคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอขวัญเหมือนเดิมนะคะพี่ๆจ๋าวันนี้ขวัญก็จะมีผ้าไหมนะคะ เป็นงานสามตะโกนนะจ๊ะมานำเสนอให้พี่ๆนะคะแม่ๆได้ ได้ติดตามนะคะ ได้รับชมขวัญนะจ๊ะวันนี้มากับน้องหุ่นสวยๆเลย <laughs> คืนนี้นะคะจะเป็นงานเดี๋ยวนะ คืนนี้นะคะจะเป็นงาน เป็นงาน ธรรมชาติจ้ะธรรมชาติเหยียบเหาะนะคะ ลาย ลายสับปะรดนะคะสวยมาก จ้ะก็วันนี้นะคะพี่ๆขาขวัญนำเสนอนะจ๊ะมาชมกันเลยนะจ๊ะ จ้ามาชมกันเลยนะจ๊ะวันนี้นะคะพี่ๆขาขวัญจะนำเสนอเป็นงานสามตะกอนะคะวันวันนี้ขวัญจะมาโปรให้พิเศษเลยนะคะ ขวัญจะนำเสนอนะคะเป็นงานทางด่วนนะคะพี่ๆขาผืนนี้ เป็นงานเชิงสไลด์นะคะ งานสวยนะคะเชิงสไลด์ต้นสนนะคะพี่ๆขา ขวัญนำเสนอให้พี่ๆนะคะแม่ๆจ๋าในราคาเบาๆนะคะวันนี้ ผืนนี้ขวัญติดรหัส บี หนึ่ง นะคะ เป็นโทนสีกะปินะคะพี่ๆขาเดี๋ยวขวัญดันหุ่นหน่อย นะคะเป็นโทนสีกะปินะจ๊ะพี่ๆ ผืนนี้นะคะ ผืนนี้ขวัญนำเสนอนะจ๊ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะพี่ๆค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเป็นงานเชิงสไลด์งานต้นสนนะคะ ลายจะประมาณนี้นะคะ ก็เนื้อผ้าก็ ส่วนมากลายนี้เขาจะเอาไปไปนุ่งแบบว่าตัดเนาะตัดสำเร็จสวยๆนะคะพี่ เนื้องานก็ไม่หนาไม่บางนะคะพี่ๆค่ะขวัญชี้แจงก่อนนะคะกำลังพอดีกับการ ถ้าถ้าต้องการที่จะเอาไปตัดอัดกาวนะคะพี่ๆค่ะไม่ต้องเอาผ้าหนานะคะ อันนี้ขวัญแนะนำเนาะ จ้ะผืนนี้ขวัญติดรหัส บี หนึ่ง นะคะพี่ๆติดรหัส บี หนึ่ง จ้าแม่แม่จ๋าชมได้นะ สอบถามขวัญมาได้นะจ๊ะเบอร์โทรศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หกนะจ๊ะขวัญนำเสนอนะจ๊ะในราคาเบาๆราคาที่พี่ๆนะคะแม่แม่จ๋าจับต้องได้จ้ะ แต่ก็มาชมต่อนะคะขวัญวันนี้พูดไม่เยอะนะคะ <laughs> ก็ พูดเบาๆก่อน <laughs> มาชมผืนนี้นะคะ อันนี้สีแดงนะคะ สีแดงแรงฤทธิ์เลยนะคะ แดงสวยนะคะพี่ๆค่ะ ผืนนี้นะคะขวัญนำเสนอนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ฝากพี่ๆนะคะ ฝากแม่ๆวันนี้ขวัญหยิบยกมาผ้าไหมสวยเหมือนเดิมนะคะ สวยปกตินะคะ สวยไม่บรรยะบรรยัง สวยแบบมากมายบรรยายไม่ถูก งานจะเป็นงานเชิงสไลด์นะคะพี่ๆค่ะเนี่ยเชิงประมาณนี้เลยนะคะอุ้ยเชิงสวยมากเลยนะคะพี่ๆงานไม่เยอะนะคะ เวลาเวลานุ่งลายไม่เยอะนะคะ เวลานุ่งจะทำให้หุ่นดูสวยนะคะ ก็ มันโปร่งนะคะพี่ๆค่ะ แต่เหมือนขวัญนุ่งขวัญนุ่งนี่ผ้านานมากเลยนะคะ ขวัญซื้อของคุณยาย นานแล้วนะคะพี่ๆค่ะ เป็นสิบปีแล้ว แต่ขวัญขวัญนุ่งสดเลยนะขวัญไม่ได้อัดกาว ก็ก็คนที่ พี่ๆที่ดูขวัญไลฟ์บอกว่าผ้าผืนนี้ ขวัญจะจะนุ่งบ่อยขวัญชอบนะคะผ้าจะทิ้งตัว สวยนะคะพี่ๆค่ะ เพราะว่าขวัญไม่ได้ ขวัญไม่ได้อัดกาวนะขวัญจะพันนุ่ง พันรอบตัวนะคะขวัญพันรอบตัวแล้วเอาขวัญเอามามัดตรงนี้ นะคะแล้วก็จัดทรงให้มันเข้ากันประมาณนี้นะคะ บางบางลูกค้าก็คิดว่าขวัญ ตัดเป็นผ้าผ้าถุงสำเร็จอันนี้ไม่ใช่นะคะ ขวัญนุ่งแบบนี้เลย นะคะ จ้ะ คืนนี้นะคะพี่ๆจ๋ารหัส บี สอง นะคะ รหัส บี สอง นะจ๊ะพี่ๆเป็นโทนสีแดงจ้ะ มันเทียมให้พี่ๆชมนะคะพี่ๆค่ะสวยงามมากแม่แม่จ๋าสวยจังเลย ซื้อไปฝากลูกฝากหลานนะแม่จ๋า ขวัญให้พี่ๆนะคะในราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ วันนี้มาในราคาเบานะคะ เนื้องานสวยนะคะพี่ๆจ๋า อยากให้พี่ๆนะคะ ได้ไปครอบไปครองนะคะผืนนี้นะคะจะเป็นโทนสีแดงนะคะ สีแดงประมาณนี้นะจ๊ะแม่ๆจ๋า จ๋า จ๋าก็ขวัญวางนะขวัญวางก่อนผืนนี้รหัส บี สอง นะคะ รหัส บี สอง เด้อแม่เด้อ นะมาชมต่อเลยนะคะวันวันนี้ขวัญก็ เพื่อไม่ให้พี่ๆนะคะแม่ๆเสียเวลาในการรับชมผ้าไหมของขวัญมาชมต่อนะจ๊ะ อ่ามาชมผืนนี้นะคะ สีสวยนะคะพี่ๆค่ะ จะเป็นโทนสีกรมนะคะพี่ๆ วันนี้นะคะแนะนำเป็นงานเชิง สไลด์นะคะเชิงสไลด์ที่สวยนะคะ เวลานุ่งสูงโปร่งเลยนะจ๊ะพี่ๆค่ะ พี่ๆที่ไม่ชอบลายเยอะนะคะ ลายสวยมาก ถ้าไม่ชอบลายเยอะจะประมาณนี้นะคะเวลานุ่งนะคะเชิงจะเป็นเชิงเนี่ยเชิงอย่างนี้เลยนะคะ สวยงามมากมายนะคะบรรยายไม่ถูกวันนำเสนอนะจ๊ะพี่ๆจ๋าในราคาเบาๆหนึ่งพัน เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะพี่ๆค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาท สนใจก็สอบถามผ่านมาได้นะจ๊ะเบอร์โทรศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หกขวัญนำเสนอนะจ๊ะในราคาเบาๆหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะจ๊ะแม่ๆจ๋า จ้ามาชมต่อนะขวัญวางแล้วนะผืนนี้รหัส บี สาม นะคะรหัส บี สาม จ้า วันนี้ขวัญก็แนะนำไม่เยอะเหมือนเดิมนะจ๊ะแม่ๆจ๋า มาชมรหัส บี สี่ นะจ๊ะ มาผืนนี้นะคะอันนี้ออกเป็น เป็น เป็นม่วงบานเย็นหรือเปล่าคะ <laughs> นะเนี่ยสีนี้เลยนะคะสวยสวยมากเลย ผืนนี้รหัส บี สี่ นะจ๊ะ สนใจสอบถามขวัญมาได้นะจ๊ะเบอร์โทรศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หกนะจ๊ะขวัญนำเสนอนะจ๊ะในราคาเบาๆหนึ่งพันแปดร้อยเอ้ยไม่ใช่ <laughs> หนึ่งพัน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะจ๊ะแม่แม่จ๋าหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาท อืมสวยงามมากเลยนะคะแม่แม่จ๋านี่เทียบ พูดถึงว่าผ้าไหมนุ่งกับเสื้อสีอะไรก็ได้นะคะในขวัญใส่เสื้อสีนี้ก็ ยังเข้านะคะพี่ๆค่ะ แต่ถ้าไม่ขวัญเป็นคนที่ไม่ไม่ชอบ คือไม่เรื่องมากกับกับสีเสื้อนะคะนุ่งผ้าถุงอะไรก็ได้ขวัญใส่ไปได้หมด <laughs> ขวัญชอบเป็นคนเป็นอะไรที่มันง่ายๆ <laughs> มาอีกแล้วง่ายๆอะไรที่ง่ายๆมาอีกแล้ว จ้าผืนนี้รหัส บี สี่ นะคะพี่ๆจ๋ารหัส บี สี่ นะจ๊ะขวัญนำเสนอ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะจ๊ะแม่ๆจ้ามาชมต่อนะคะ ก็ห่างหายกันไปหลายวันเลยนะคะตั้งแต่วันวันนี้ก็วันที่สิบ ยี่สิบเนาะ เจอกัน ผ่านมาวันที่สิบหกแล้วก็หลายวันหลายวันอยู่เนาะจ้าผืนนี้รหัส บี สี่ นะจ๊ะรหัส บี สี่ จ้าฝากแม่ๆนะจ๊ะแม่ๆจ๋า ขันกวักอีกแล้วมาชมขวัญก่อน จ้าก็มาชมผืนต่อไปนะคะ มาชม รหัส บี ห้า นะคะแม่แม่จ๋ารหัส บี ห้า ผืนนี้รหัส บี ห้า ออกเป็นโทนสีเขียวนะจ๊ะเชิงก็จะเป็นเชิงช้าง ตรงกลางก็จะประมาณนี้นะคะแม่แม่จ๋าที่ชอบโทนสีเขียวนะคะขวัญก็อยากให้แม่แม่นะคะได้ไปครอบไปครองนะคะเขียวเหนียวซับ <laughs> เขียวเหนียวซับมาก จ้ะผืนนี้รหัส บี ห้า นะจ๊ะสนใจก็สอบถามขวัญมาได้นะจ๊ะเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หก นะจ๊ะขวัญนำเสนอนะจ๊ะในราคาเบาๆ หนึ่งพันแปดร้อย เอ้ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะจ๊ะแม่แม่จ๋า จ้ะ ขวัญเที่ยวให้ชมนะคะแม่แม่จ๋าเที่ยวก็สวยเลยนะคะ สนใจสอบถามขวัญมาได้เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หก ขวัญนำเสนอนะคะในราคา ที่พี่ๆนะคะแม่แม่จ๋าจับต้องได้จ้า โอเคนะคะขวัญวางแล้วผืนนี้รหัส บี ห้า นะจ๊ะ จ้ะมาชมต่อนะคะพี่ๆจ๋า มาชมต่อผืนนี้รหัสที่ บี หก นะคะรหัส บี หก นะผืนนี้ออกเป็นโทนสีแดงนะคะต้นสนสีแดงที่สวยมากเลยจ้า อุ้ยสวยมากนะคะ สวยมากเนื้องานสวยนะคะพี่ๆจ๋าเนื้องานสวย อู้ตรงใหญ่มากเลยนะคะตรงนี้คือเกินสองเมตรนะคะ กว้างมากเลยนะคะพี่ๆค่ะเดี๋ยวขวัญให้ให้ชมนะกว้างมาก เนี่ย เกินสองเมตรนะคะผ้าผืนนี้เกินสองเมตรนะคะขวัญนำเสนอนะจ๊ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะจ๊ะแม่แม่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทหยิบยกมางานโปรให้ สวยๆนะคะพี่ๆค่ะงาน งานสวยๆให้พี่ๆนะคะได้ชมออกเป็นโทนสีแดงนะคะแล้วก็จะมีดอกดาวเรืองขั้น ขั้นสวยมากนะคะ ดอกไม่เยอะนะคะแม่แม่จ๋าแม่แม่พี่ๆนะคะที่ชอบดอกไม่เยอะประมาณนี้ได้นะคะ ได้ สวยเลย สวยงามมากมายนะคะบรรยายไม่ถูกขวัญอยากให้ได้ไปครอบไปครองนะคะเพราะว่า งานสวยนะคะแม่แม่ จ้า ก็มาชมต่อนะคะ รู้สึกวันนี้จะร้อนเนาะ <laughs> ร้อนฝนก็ไม่ตกนะคะฝนบ้านขวัญฝนไม่ตก ฝนแรง จ้าผืนนี้รหัส B เท่าไหร่เอ่ย รหัส บี หก นะคะ จ้ะมาชมต่อจ้า มาชมผืนนี้รหัส บี เจ็ด นะคะพี่พี่ บี เจ็ด สีชมพูสวยเลยสีชมพูหวานแหววนะคะแม่แม่จ๋าสีชมพูหวานแหวว วันนี้หยิบผ้าราคาเบาๆนะจ๊ะเป็นโทนสี สีเชิงสไลด์ผืนนี้จะเป็นสีชมพูนะคะพี่ๆค่ะ เป็นงานสไลด์ที่สวย สวยงามมากมายนะจ๊ะบรรยายไม่ถูกเลยจ้า จ้าแม่แม่จ้าวันนี้ขวัญหยิบยกมานะคะในราคาเบาๆอยากให้แม่แม่อยากให้พี่ๆนะคะได้ไปครอบไปครองนะคะขวัญนำเสนอ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะจ๊ะ จะมาชมโตเลยนะคะผืนนี้รหัส บี เจ็ด นะคะรหัส บี เจ็ด นะจ๊ะ บี เจ็ด นะไม่หลงนะ มาชมต่อเลยนะจ๊ะขวัญจะไม่ให้เสียเวลานะคะ มาชมผืนนี้รหัส ผืนนี้รหัส บี แปด นะคะพี่พี่รหัส บี แปด อู้เขียวนี่สวย สวยมากมายเลยนะคะคุณลูกค้าที่ชอบโทนสีเขียวประมาณนี้นะคะขวัญ อยากให้พี่ๆนะคะเปิดใจมาดูสีเขียวนี้ สวยงามมากเลย สอบถามขวัญมาได้นะจ๊ะเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หก นะคะคุณลูกค้านะคะที่มีเสื้อสีเขียวแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่มีผ้านุ่งแบบนี้นะคะนี่เชิงตัดด้วยเชิงขาวสวยมากนะคะนุ่งและสูงโปร่งเลยนะคะพี่ๆค่ะ สวยงามมากมายนะคะบรรยายไม่ถูกขวัญอยากให้พี่ๆนะคะแม่ๆนะจ๊ะได้ไปครอบไปครองสนใจโทรหาขวัญได้เบอร์โทรศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หกนะจ๊ะแม่ๆจ๊ะผืนนี้สวยงามมากมายรหัส บี แปด จ้ะ ผืนนี้จะเป็นรหัส บี แปด อยากให้พี่ๆนะคะแม่ๆจ๋าได้ไปครอบไปครองนะ ผ้าไหมสวยนะจ๊ะแม่ๆจ๋า ผ้าไหมสวย จ้ามาชมต่อนะคะ มาชมผืนนี้นะคะแม่ๆจ๋าผืนนี้รหัส บี เก้า นะคะรหัส บี เก้า ผืนนี้ออกเป็นโทนสี ฟ้าเข้มนะคะพี่ๆค่ะไม่ใช่น้ำเงินนะ หรือจะเป็นน้ำเงินขวัญก็ ไม่น้ำเงินนะคะสีฟ้า นะคะ สวยงามมากเลยนะคะแบบเป็นฟ้าที่ค่อนข้างที่จะเข้มแล้วก็สวย ฟ้าประมาณนี้นะคะพี่ๆค่ะมันหยิบยกมา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะจ๊ะแม่ๆอยากให้แม่ๆช่วยอุดหนุนขวัญเนาะ แม่ๆก็ช่วยอุดหนุนตลอดแหละ <laughs> จ้าพี่ๆจ้าสนใจก็สอบถามขวัญได้นะจ๊ะเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หก นะจ๊ะ เป็นผ้าไหมที่สวยนะคะแม่แม่ จ้ะมาชมต่อจ้า ผืนนี้รหัส บี เก้า นะจ๊ะรหัส บี เก้า จ้า มาชมรหัส บี สิบ จ้ะ ผืนนี้จะเป็นรหัส บี สิบ นะคะขวัญนำเสนอนะคะเป็นงานน้ำไหลเด้อจ้าเป็นงานน้ำไหลที่สวยนะคะขอบอกว่าสวยสวยมาก รหัส บี สิบ นะจ๊ะแม่แม่ รหัส บี สิบ ด้วยจ้าเป็นงานน้ำไหลทางน้ำไหลนะจ๊ะ น้ำไหลประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะโอเป็นโทนเขียวนะคะเขียวเหนียวซับ อืมอู้สวยมากเลยอ่ะเวลานุ่งสวยมาก สนใจก็โทรหาขวัญได้นะจ๊ะเบอร์โทรศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หกขวัญนำเสนอนะจ๊ะในราคาเบาๆ หนึ่งพัน เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะจ๊ะมาวันนี้ นะขวัญวางแล้วนะขวัญ จะลูกค้าก็จะรู้ รู้สรรพคุณผ้าไหมแล้วเนาะ ขวัญก็วันนี้ขอพูดน้อยหน่อย นะขอรีบๆหน่อยนะคะพี่ๆค่ะรู้สึก <laughs> จ้า ผืนนี้นะคะ หนึ่งพัน น้ำลายผืนนี้ขวัญนำเสนอให้ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะจ๊ะ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทสนใจก็สอบถามขวัญมาได้เบอร์โทรศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หกจ้ะ จ้ามาชมต่อนะจ๊ะ จ้าผืนนี้นะคะคุณลูกค้าจะเป็นงานโบราณนะคะเป็นงานโบราณขวัญหยิบยกมาให้พี่ๆนะคะราคาพิเศษนะคะก็จริงๆแล้วผ้าราคาขวัญต้องขายสูงกว่านั้นนะคะเพราะว่า คืออันนี้ก็ถ้าขวัญขายราคาเท่านี้เท่านี้ก็คือขวัญไม่ได้บวกเลยสักบาทนะจ๊ะพี่ๆจ้ะ อันนี้จะเป็นงานโบราณนะคะงานของแปลกนะคะพี่ๆจ๋า งานแปลกลูกค้าจะชอบนะคะนี่ผืนนี้สวยงามมากตัดเสื้อก็สวยนุ่งก็สวยนะคะพี่ๆจ๋า ขนาดผ้าก็หนึ่งคูณสองนะคะ ผืนนี้ขวัญนำเสนอให้ในราคาต้นทุนเลยนะจ๊ะ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะจ๊ะแม่ๆอืมสวยงามมากมายบรรยายไม่ถูกเลยจ้า ผืนนี้นะคะแม่แม่จ๋าผืนนี้จะเป็นเครืออันลูยนะคะเป็นเอ้ยไม่ใช่เป็นเครือสาคูนะคะแล้วก็ทอด้วย โคลขั้นนะคะแม่แม่สวยประมาณนี้เลย จ้ะผืนนี้รหัส บี สิบเอ็ด นะคะรหัส บี สิบเอ็ด ด้วยจ้า สวยงามมากมายเลยจ้าเขาบอกนี่ สนใจก็โทรหาขวัญได้นะจ๊ะเบอร์โทรศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หกนะจ๊ะนำเสนอให้พี่ๆนะคะในราคาเบาๆจ้า A สิบ เอ บี สิบเอ็ดนะจ๊ะผืนนี้ บี สิบเอ็ดจ้า จ้ามาชมผืนสุดท้าย มาชมผืนสุดท้ายนะคะพี่ๆจ้าผืนนี้นะจ๊ะผันใส่รหัส บี สิบสอง นะคะ บี สิบสอง ผืนนี้นะคะสวยงามมากจะเป็นงานน้ำไหลเชิงน้ำไหลเชิงนะคะน้ำไหลเชิงประมาณนี้นะคะพี่ๆสวยเลยสีรุ้งสวย ไม่ใช่สีรุ้ง <laughs> สีมันเป็นหลากหลายสีนะพี่สวย นะคะ สนใจก็สอบถามผ่านมาได้นะจ๊ะเบอร์โทรศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หกนะคะ อยากให้พี่ๆนะคะได้ไปครอบไปครองน้ำไหลเอาไปตัดกระโปรงก็สวยตัดชุดเดทก็สวยนะคะ ก่อนนุ่งก็สวยนะ ค่ะ ก็วันนี้นะคะหยิบยกมาผืนนี้เป็น บี สิบสอง นะคะพี่ๆจ๋า บี สิบสอง วันนำเสนอให้พี่ๆนะคะแม่ๆในราคาเบาๆ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะจ๊ะราคาเท่านี้เอง นะคะ ราคาต้นทุนเลยนะจ๊ะเขาบอก จ้าก็ทั้งหมดขวัญได้นำไปทั้งหมดสิบสองผืนนะจ๊ะแม่ๆจ๋า ก็ทุกผืนหยิบยกมานะคะในราคาเบาๆราคาที่พี่ๆนะคะแม่ๆจ๋าจับต้องได้จ้าขวัญวันนี้ก็ แค่นี้นะจ๊ะสวัสดีจ้า